สวัสดีครับ ร้านอาณาจักรกางเกง สวัสดีเพื่อนๆ เอ่อเหล่าพ่อค้าแม่ค้า ลูกค้าของทางร้านผู้ที่ติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูงาน เอ่อหัวงานที่เป็นงานที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับสามส่วนผู้ชายแต่งขาดนะครับ ตัวนี้บอกเลยนะ ว่าเป็นหัวงานที่ผมเปิดงานออกมาเลือกเอาตัวสวยๆไปตัด แล้วก็ฟอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ให้ดูตัวอย่างก่อน อ่างานจะประมาณนี้นะครับ สามส่วนผู้ชายนะครับกางเกงยีนสามส่วนผู้ชายขาลุยนะครับ แบบขาดขาดนะครับ เนี่ย ตัวนี้ผมจะคัดเอาหัวงาน มามาตัดแล้วก็ฟอกนะครับ เนี่ยตัวอย่างนะครับ เหมือนที่ผมใส่เนี่ยนะครับ ปกติปกติผมจะใส่เป็นสี่ส่วน แต่ตอนนี้ผมหันมาใส่เป็นสามส่วน มันใส่สบายดี แล้วก็ ลูกค้าถามกันมาเยอะ ผมก็เลยจัด ทำงานตัดให้นะครับ อ่ะดูแบบอย่างไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวนี้จะได้งานคลาแบรนด์เยอะ
อ่ะมี มีแบรนด์ติดไปด้วยนะครับ แบรนด์ดังๆติดไปด้วยนะครับ ผมไม่คัดแยกออกนะครับ ผมให้เป็นเกรดหัวงานไปเลยนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ สามส่วนยีนผู้ชาย ทอมบอยใส่ได้นะครับ ตัวเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าถามหากันเยอะนะครับ ผมก็เลยต้องต้องตัด ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาส่งนะครับ ผมตั้งเรทอยู่ที่ราคาส่งตัวละหกสิบบาท เรทต่ำที่สุดแล้วนะครับยี่สิบห้าตัวขึ้นไปนะครับ ลูกค้าโทรมาค่าไซส์ให้หน่อยค่ะยี่สิบห้าตัวหรือยี่สิบห้าตัวขึ้นไปนะครับ ลูกค้าจะได้ในราคาส่งที่ตัวละหกสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศ สินค้าจะมีมาเรื่อยๆนะครับ เราพ่อค้าแม่ค้า คนไหนที่เร็วกว่านะครับ เร็วกว่าก็ได้ไปก่อนไปขายก่อนนะครับ ตัวนี้กำลังฮิตนะครับ ขายดีนะครับ สินค้ามีรับประกันด้วยนะครับ ถ้าผ่านจากมือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เรารับประกันให้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียเปื้อนขาดซิปกระดุมมันหลุดไป เอากลับมาเคลมได้นะครับ ตัวนี้ร้านรับประกันนะครับ อ่า
สำหรับ rate นะคะ rate rate ถ้าลูกค้าท่านใดบอกว่าถ้าเอาเยอะกว่าจำนวน ยี่สิบห้า ตัว ห้าสิบ ตัว หนึ่งร้อย ตัวอะไรอย่างเงี้ย จะได้ rate ราคาที่ถูกลงไหมได้ถูกลงแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถอ่า add ไลน์มาสอบถามได้ตามอ่าข้อมูลที่แม่ค้าให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ
เดี๋ยวผมใส่ในหุ่นให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างสักตัวหนึ่ง ว่าใส่ในหุ่นผู้ชายแล้วเนี่ย มันจะออกมารูปแบบไหน อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดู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 หุ่นพ่อค้าไว้ก่อน งานจะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าถ้าอยู่ในหุ่นผู้ชายนะครับ จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ
จัดจัดเป้าดีๆค่ะ <laughs> อย่าไปดึงตูดเขาดิ <laughs> ไปดึงตูดเขาทำไม
ประมาณนี้นะครับ
<laughs> อ่า
หุ่นเราหมุนได้ด้วยนะครับ
อ่า ตัวนี้ก็จะมีงานแบรนด์ค้ากันไปนะคะ งานแบรนด์งานป้ายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ทรงก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะ หันข้างหลังมาค่ะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่โชว์ไปเลย
ได้ อย่างเงี้ยก็จะคละกันนะคะ อ่ะ หยิบ หยิบในถุง หยิบในถุงขึ้นมาให้ลูกค้าดูเพิ่มหน่อยค่ะ
อ่ะสต็อกนะครับ สต็อก
สีเข้มๆให้ลูกค้าดูหน่อย
อ่า
แต่สีมันก็คละกันค่ะ สีเข้มสีซีดจะคละกันแบบสไตล์หลากหลายแตกต่างกันไป นะ
สามส่วนผู้ชายนะครับ
อ่านะ
อ่าสนใจแล้วทักมาได้เลยนะครับ ร้านอาณาจักรกางเกงนะครับ พิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะครับ ร้านอาณาจักรกางเกง หรือว่าโทรมาติดต่อเลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม นะครับ ส่วนข้อมูล เอ่อของไลน์แล้วก็เบอร์โทรอะไรต่างๆเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่ะยังไงติดต่อเข้ามานะครับพ่อค้าแม่ค้า
โอเค ขอบคุณค่ะ